อ่ะสวัสดีจ้าพี่น้องทุกช่องทางใจจ้า <laughs> ทำอย่างเอกมาหาสิแตกพี่น้องว่าเนาะ <laughs> มาแล้วนะพี่น้องเออวันนี้ก็เฮียยะก็เลยวันเกิดมาแล้วก็จัดบ้านแต่งบ้านพี่น้องเออเมียขนาดเลยเออข้าก็อีแจ๋วอีกนะแต่นี่แจ๋วจริงนะจ๊ะ <laughs> ไปพี่น้องเอออัญญามังเฮียนวะเนี่ยเออ เอาพาไปไปเมืองอัญญาเฮ็ดหยังแต่ละมือแต่ละเว้นนี่พี่น้องเออเอาใครอยากดูกูไม่ได้อยากดูดูให้น้อย <laughs> ขอร้องเออนะจ๊ะพี่น้องจ๊ะอ่ะ เออตอนนี้เด้อเออ ฝรั่งของข่อยนะฮะฝรั่งขี่นก <laughs> พี่เบิร์ตทำอะไรเนี่ย
ทำงานดิ
เหรอมีงานอะไรทำไงมานั่งแค่ไม้เล่นเนี่ย ฮะ
อืม
ไม่มีงานทำ
มีงานทำอืม
ตกงานเหรอ เกาะเมียกินไง เออถ้าไม่เกาะเมียกินไม่ได้กินข้าวจ้ะพี่น้องจ๋าสวัสดีพี่น้องหน่อยสิที่รัก
เช้า
เจ้า <laughs> อยากอายกล้องนะพี่น้องเด้ออ่ะ มีไหนเวียกกันนั่งขูดสีขูดไม้ไปซะแล้วพี่น้องเออสามีอ่ะอ่าเอา เฮ็ดลงไปอ่า นี่ละบอกแล้วอย่าทุกข์ <laughs> รถยนต์พี่ก็มีให้ขี่แต่งตัวดีๆขี่รถไปตัดอ้อย <laughs> นะจ๊ะอ่ะสามีก็ กำลังซ่อมอ่า ขอบบันไดจ้ะพี่น้องจ๋าเนี่ยจ้ะอืม เพราะว่าอ่า ห้องน้ำเพียงยามันผนังน้ำมันหัวนะฮะน้ำท่วมเฮียนฮะเพียงยาก็วิทน้ำหมดคืนนะฮะเอ่อที่ผ่านมาจ้ะแล้วมันก็ซึมแบบนี้พี่น้องนะแล้วก็ทำให้ไอ้ขอบบันไดเนี่ยมันหลุดนะฮะสามีก็กำลังซ่อมอยู่เลยจ้ะอันเนี้ยไม่รู้ช่างอะไรกะโหลกกะลาหรือเปล่าก็ไม่รู้นะพี่น้องนะแต่
อืมช่างมันเถอะนี่แหละ
ฮะ
ช่างมันเถอะ
ช่างมันเถอะพนันแล้ววะ <laughs> ทำไปดีนะฝรั่ง
อืม
เดี๋ยวไม่ให้กินข้าวนะรู้เปล่า
อืมอืมอืม
เออเออเออโอเค อ่ะไปดูพี่น้อง เพียนยาสีมางอีหยังแน่นะจ๊ะเออ
กูเบาดีเท่านั้นน่ะกูเบาดีฮัลโหลกูเบาดี
พูน่ะ ลูกก็พากันสุขสนุกสำราญนะจ๊ะพี่น้องจ๊ะอ่า
กูเบาดี
อันนี้เพียนยาก็จะลื้อลื้อแถวนี้หมดนะฮะเออโซฟายังก็เสียวออกนะฮะเพราะว่าสิเปลี่ยนอ่า
กูเบาดี
โต๊ะคอมโต๊ะยังให้ลูกไม่นะฮะเป็นชุดนะฮะพี่น้องเออของก็จะมาวันเสาร์เดี๋ยวพี่อัญญาจะรีวิวให้ดูอีกทีหนึ่งนะจ๊ะเอออันนี้เป็นห้องเล่นของลูกอ่ะพี่น้องนะ เล่นเกมนอนเล่นเกมนะฮะ อันนี้ก็เป็นตู้เสื้อผ้าที่ กำลังจะขนขนไปแล้วนะฮะพี่น้องขนขึ้นไปไว้ชั้นบนก่อนนะฮะเอ่อ จะเอาทิมพี่น้องต้องเอาทิมนะฮะไปขายมือสองกับบ่ได้เพราะว่าบ่มีคนซื้อนะฮะเอออิตาลีบ่มีมือสองนะจ๊ะพี่น้องเออพี่ยาก็ สีมั่งสีมั่งตู้นี่ออกนะฮะเสียดายเหมือนกันนะพี่น้องนะเออแต่เราจะเปลี่ยนชุดใหม่นะฮะเออเปลี่ยนเซตใหม่เลย นะฮะให้ให้ลูกชายนะฮะอ่ะก็เล่นเกมไปนะจ๊ะพี่น้องจ๋าเออ นี่แหละอันสิเปลี่ยนห้องนี่นะฮะพี่น้องเออ อันให้เป็นที่เล่นของลูกนะฮะที่ทำการบ้านนะฮะแล้วก็ที่นอนของลูกชายคนโตนะฮะเออ เดี๋ยวเราไปดูต่อนะพี่น้อง อ่ะ โอ้ยสายไปสายมา สายมันคนตลกแล้วจ้ะ อ่ะพี่น้อง เดี๋ยวไปชม อัญญาลื้อของนะจ๊ะ อะไรบ้างเต็มเตไปหมดนะจ๊ะพี่น้องจ๋า งานหลายพี่น้อง หามือก็สิแล้วว่าดอกเด้อ <laughs> มึง มึงนรก เอออันนี้ก็เป็นห้องนอนลูกนะฮะ อ่าห้องนอนลูก ก็ขนเสื้อผ้าหนาแพ้นะฮะ มากองไว้ทอภูเขาเล่ากานะฮะพี่น้องดูนะพี่น้องนะ งานเยอะมากเลยนะพี่น้องนะเออพูดนะ ว่าแม่นหน่อยๆได้พี่น้องเออ ยังขนมาหมดเลยนี่เออ นี่ละไอพี่น้องเมืองนะฮะถ้าไปซ่าแน่ในช่วงนี้ต้องขออภัยนะแต่ว่าว่าซ่าดอกเออต่อไปเรื่อยๆทีละคนนะจ๊ะ <laughs> งานหลายพี่น้องเอ้ยเออ นะ ช่วงนี้นะฮ้อนนะก็ฮ้อนมากนะจ๊ะ นะพี่ยักษ์อะ ให้เมืองนะจ๊ะพี่น้องจ๋าอืม ขนของกันเด้อพี่น้องเด้อบัดนี้เด้อ อืม อ่ะมืดว่าหมองนี้วะเพราะว่าเออหมองนี้สว่างเออ แล้วจะไปอยู่ที่มืดเพื่ออะไรจ๊ะเออจ๊ะ <laughs> เออนี่ละพี่น้องเอออันยากระยุงสิละเอองานเต็มบ้านนะฮะลูกหลายคนนะฮะ ช่วงนี้ก็ไม่ได้ไปเที่ยวไสนะฮะเก็บเงิน เอ่อแต่งห้องนะฮะเอ่อให้ลูกเฮาเนาะพี่น้องเนาะเออวันเกิดวันหยังก็ บ่เอาหยังดอกนะฮะว่าแต่ลูกได้มันว่าพี่น้องเออ เฮาก็เฮ็ดไว้ถ่าลูกถ่าหลานเฮาเออยามเพิ่นใหญ่ขึ้นนะฮะ เออเงินที่จะไปเที่ยวก็บอกผัวว่า ทำบ้านให้มันสวยก่อนดีกว่านะฮะเออวันเกิดอัญญาก็เกิดนานแล้วเออ <laughs> ไม่อยากอะไรแล้วนะจ๊ะเออเกิดว่าต้องโดนแล้วจะสิเกิดอีหยังกระดาเกเดียนบ่พี่น้องเออ <laughs> นะจ๊ะเออแล้วก็ เงินทองหายากเออใช้ให้มันเป็นประโยชน์นะฮะใช้มันมีความสุขในบ้านเรานี่แหละพี่น้องนะเออเดี๋ยวถ้ามันเหลือกินเหลือใช้แล้วเราไปเที่ยวตอนไหนก็ได้ถ้าเรามีเยอะแล้วใช่ไหมพี่น้องเออนะเออถ้าเราว่างแล้วนะช่วงนี้เราไม่ว่าง ต้องทาสีอีกแล้วนะพี่น้องเนาะเออสีขาวเล็กน้อยมัน เลนเปลี่ยนหมดเออนี่ละชีวิตแม่บ้านก็คือกันทุกคนนะฮะพี่น้องเออ มั่งมาละอัญญา อ่าถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์ให้เด้อพี่น้องเด้อเออพอมีกำลังใจได้เฮ็ดคลิปกับพี่น้องก็ไปนะจ๊ะพอได้ไปตอบเมนพี่น้องนี่ละเออ ไม่เด่นไม่ดังจะไม่หันหลังกลับไปจะเอาอะไรมาดังใช่ไหมพี่น้อง <laughs>
ทำงานรู้ร่มเพลงอ่ะ
นั่น ผัววายแล้วทำงานร้องเพลงพนะพี่น้องอ่า ฝรั่งนี่ปากดีไม่ต้องกินข้าวดอกมื่อเนี่ย อ่า
แหม
อ้าวอย่าอู้เด้ ไม่มีอะไรทำไง <laughs> เดี๋ยวไล่ออกจากบ้านนะระวัง อย่าปากดีนะ เออนั่นเห็นปะ ไล่ฝรั่งหนีแล้วพี่น้องเด้อ <laughs> ไล่ออกจากบ้านนะ ทำไป ทำไป อย่าบ่น มิเลมิเล <laughs> ยิ้มเด้ยิ้มละลอยพี่น้องเด้ เขินมีเขินนะพี่น้องนะ อ่า เนี่ยทำงานปีละครั้งอย่างพี่น้องนะผัวอัญญาเนี่ยเออ แกไม่เคยทำงานบ้านนะจ๊ะพี่น้องเออ ฮะ อะไรนะ
ไม่ใช่หน้าที่
อุ้ยไม่ใช่หน้าที่พนะพี่น้อง <laughs> เราไปเฮ็ดแล้วพี่น้องแล้วงานบ้านเออแต่ว่าถ้าเป็นพวกซ้อมพวกหยังนะฮะ อันที่แม่ยิงเฮ็ดบ่ได้เราก็สิเป็นคนเฮ็ดนะจ๊ะแต่ว่างานบ้านงานเรือนนี่เราบ่มาจมว่าสะอาดสกปรกนะจ๊ะแล้วแต่เธอ มือนึงคอยต้มปลาแดกเหม็นถ่วมบ้านแล้วว่าที่รัก รถส้วมที่ไหนวิ่งผ่านพนะแล้วว่าเนาะเปล่าต้มปลาร้า <laughs> หัวขวัญเออแต่เราก็พอข่อยเออท่านี้เด้อพี่น้องเด้ออย่าเฮ็ดงานก่อนเด้อค่ะฮะ อ่ะ ขอบคุณทุกช่องทางใจเด้อพี่น้องเด้อที่เขาชมให้กำลังใจขวัญใจคนยากคนตลกเด้อพี่น้องเด้อกดไลค์กดแชร์ให้เด้อไปแล้ว <laughs> เดี๋ยวพี่น้องเบื่อ พี่น้องบอกมึงไม่น่ามาเลยกูรำคาญ <laughs> ขี้เกียจมาดูมึงโอ้ยอย่าขี้คร้านเด้อพี่น้องเด้อขอลองขอลองเออมองเห็นแน่ บ๊ายบาย see you in clip my friend นะฮะ not forget the comment for I can go see you นะจ๊ะ <laughs> บายจ้ะ